ท่านผู้ชมครับมาถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับบะหมี่กะเพราหมูแดงโอ้นี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะโอ้น่าอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลองขอสูตรไปทำดูนะครับ เรื่องราวของการเมืองอเมริกางวดเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับและมันก็กำลังค่อยปลดไปทีละล็อกทีละล็อกทีละล็อกแต่ล็อกที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 20 มกราคมก็คือในสัปดาห์หน้าเป็นวันที่ไม่เพียงแค่คนอเมริกันมากกว่า300ล้านคนที่เฝ้าจับตามองไม่เพียงแค่คนที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกที่เฝ้าจับตามองแม้แต่ทางการจีนโดยผู้นำสูงสุดของจีนก็เฝ้าจับตามองครับว่า 20 มกราคมซึ่งเป็นวันกระทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐครั้งที่ 59 โดยผู้ที่จะเข้ารับตำแหน่งนั้นคือว่าที่ประธานาธิบดีโจ ไบเดนเป็นคนที่ 46 เนี่ยนะฮะ จะดำเนินไปอย่างราบรื่นปลอดภัยไม่มีเหตุร้ายและถือว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอเมริกาหรือไม่และประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารจัดการของโดนัลด์ ทรัมป์นั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่อเมริกานั้นจะจารึกไปอีกนานแสนนานนะครับคือที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเรากลับมาดูสถานการณ์นิดหนึ่งในอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเคยรายงานไปใช่ไหมครับว่านายกเทศมนตรีของกรุงวอชิงตันเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 มกราคมก็คือมีกลุ่มผู้สนับสนุนของโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเดินขบวนกันไปนะที่หน้าตึกรัฐสภาในกรุงวอชิงตันดีซีที่เรียกกันว่า The Capitol Hill เนี่ยนะครับแล้วก็มีการยื้อยุดฉุดชากว่าบุกเข้าไปแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ที่สุดก็เลยมีการประกาศที่จะต้องดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นและเข้มงวดนับจากวันก่อนเข้าสู่วันพิธีเลือกตั้งไปจนถึงวันที่เลือกโทษนะวันเข้าสาบานตนและวันที่กระทำการสาบานตนและหลังจากวันที่กระทำการสาบานตนไปอีกประมาณ4วัน ก็เลยมีการระดมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐเจ้าหน้าที่สืบสวนกลางว่า FBI นะฮะหน่วยงานของ CIA รวมไปถึง กองกำลัง รักษามาตุภูมิแห่งสหรัฐอเมริกานะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของคืนที่ผ่านมาก็คือว่ากองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิแห่งสหรัฐอเมริกานี่คือชื่อเป็นทางการเขานะฮะ กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เคลื่อนพลต้องใช้คำนี้เลยครับเพราะว่าแต่ละคนเจ้าที่แต่ละคนนั้นแต่งกายเนี่ยนะครับเป็นชุดทหารพร้อมอาวุธหนักครบมือทั้งหมดเนี่ยนะฮะเคลื่อนพลเข้าไปประจำการอยู่ภายในตึกรัฐสภาของอเมริกาหรือที่ The Capitol Hill เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้พอเข้าไปมันเป็นจำนวนมากนี่ครับเพราะว่าการใช้กำลังพลที่จะดูแลในงานสำคัญที่จะเกิดขึ้นที่กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยขั้นต้นจะมี 15,000 คนสูงสุดที่จะเรียกมาทั้งหมดคือ 20,000 คนตอนนี้ปรากฏว่าเข้าไป 15,000 กว่าคนแล้วทีนี้พอเข้าไปถึงทำไงฮะไม่มีที่นอนแล้วครับนอนกันตรงนะโถงเลยนะฮะก็เลยเป็นภาพที่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ซึ่งดูได้ใน BTimes ด้วยนะฮะ เข้าไปอยู่กันเรียบร้อยนะฮะการเข้าไปตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เข้าไปเพื่อประจำการวางแผนวางระบบการสื่อสารคมนาคมภายในนะครับเราช่องทางของระบบโลจิสติกในกรณีที่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ใช้กำลังของหน่วย กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิแห่งอเมริกาเนี่ยร่วม 15,000 ถึง 20,000 คนแล้วทีนี้ในแง่ของความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ ทรัมป์นี่ก็ปรากฏอย่างนี้ครับ ทรัมป์เขาออกแถลงการณ์ เป็นแถลงการณ์ออกมาประมาณ 6 บรรทัดด้วยกันนะครับซึ่งแถลงการณ์ตรงนี้เนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเขาขอเตือนไม่ให้มีสถานการณ์ความรุนแรง ไม่มีการกระทำผิด ไม่ให้มีการกระทำละเมิดกฎหมาย และไม่ให้มีการบุกรุกใดๆทั้งสิ้นนะซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ประธานาธิบดีและประเทศสหรัฐอเมริกานั้นสนับสนุนนะครับและในแถลงการณ์ตรงนี้ก็บอกว่าขอเรียกร้องให้ชาวอเมริกันเนี่ยช่วยกันผ่อนคลายความตึงเครียดและรักษาความสงบด้วยนี่เป็นแถลงการณ์ที่ออกมาล่าสุดของโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะทีนี้การที่ออกมาตรงนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งที่ระบุในแถลงการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่ามีรายงานจากหลายแหล่งเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งก่อนและระหว่างในวันที่ 20 มกราคมเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำแถลงการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ตรงนี้ออกมา อันนี้คือในแง่ของการเตรียมพร้อมสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่าทรัมป์ทำอะไรไหมก่อนจะมีแถลงการณ์นี้ทรัมป์ก็ทำนะฮะทรัมป์ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจำได้ไหมครับซึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทรัมป์ประกาศมาเนี่ยนะครับก็คือประกาศเมื่อวันที่ 12 มกราคม บอกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 24 มกราคม 12 ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือเวลาไทยซึ่งจริงๆแล้ววันที่เขาประกาศก็คือ 11 นั่นแหละครับ สถานการณ์ฉุกเฉินที่ใช้ในกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกานั้นมีผลตั้งแต่ 11 ถึง 24 มกราคม ในเนื้อหาสาระของประกาศดังกล่าวนี้พูดชัดเจนเลยครับว่า ให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ และองค์กรเพื่อการบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งรัฐบาลกลางหรือว่าฟีมา ร่วมทำงานปฏิบัติการกับหน่วยงานรัฐบาลในท้องถิ่นตามความจำเป็นนี่ กฎหมายนี้เปิดทางชัดเลยครับเพราะฉะนั้นมีการใช้กำลังของกองกำลัง แห่งชาติมาตุภูมิเข้ามานะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินเข้ามานะครับหน่วยงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหมดเข้ามาระดมมาทั้งหมดที่กรุงวอชิงตันดีซีเลยนะครับและที่สำคัญต่อไปก็คือว่าการปฏิบัติการตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจนถึงวันที่ 24 มกราคมแม้ว่าจะคล้อยหลัง จากวันที่ได้เข้าดำรงตำแหน่ง 20 มกราคมไปแล้วก็ตามนะครับทีนี้ตัวเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ใช่หมดแค่นี้ในแง่ของสื่อโซเชียลมีเดียเมื่อประมาณ 1 คืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอีกแล้วครับทีนี้ดังๆเลยนะ YouTube กับ Snapchat YouTube นี่เป็นบริษัทในเครือของบริษัทแม่ที่มีชื่อว่า Alphabet ได้ออกแถลงการณ์เมื่อคืนครับว่า YouTube ได้ตัดสินใจที่จะมีการปิดช่องทาง Channel ของโดนัลด์ทรัมป์และที่สำคัญก็คือว่าลบ <coughs> คลิปวิดีโอคอมเมนต์ความเห็นต่างๆที่นำไปสู่หรืออาจจะนำไปสู่การยุยงปั่นป่วนทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือปิดบัญชี YouTube ของโดนัลด์ทรัมป์ตลอดกาล นะ สื่อโซเชียลมีเดียอันที่ 2 คือ Snapchat ท่านผู้ชมก็คงมีบ้างนะฮะ Snapchat นี่วัยรุ่นชอบเล่นกันเนี่ย Snapchat ก็เหมือนกันครับได้มีการประกาศตัดสินใจเนี่ยนะครับปิดบัญชี Snapchat ของโดนัลด์ทรัมป์และทุกช่องทางที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปครับหลังวันที่ 6 มกราคมมาไม่นานเนี่ย Facebook กับ Twitter เป็นสื่อโซเชียลมีเดียแรกๆเลยนะครับที่ออกมาแถลงการเขียนโดยเจ้าของด้วยอย่าง Facebook คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยร่ายยาวเลยนะฮะว่าเหตุผลที่จำเป็นต้องมีการปิดบัญชี Facebook ของโดนัลด์ทรัมป์ตลอดกาลอย่างไม่มีกำหนดด้วย Twitter ก็เหมือนกันนะครับก็ปิดขนาดปิดนะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ยังแอบไปใช้บัญชี Twitter ของประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งอยู่ในความดูแลของทำเนียบรัฐบาลได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็เป็นที่มาว่าแกก็แอบไปใช้แป๊บเดียวครับแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าจะไปสร้างแพลตฟอร์มใหม่ในการสื่อสารนะครับให้อดใจรอแล้วก็ติดตามมาต่อไปทำเนียบรัฐบาลของอเมริกาก็ลบข้อความนั้นทันทีนะครับแต่บัญชี Twitter ตัวนั้นลบไม่ได้นะฮะหรือเอาออกไม่ได้เพราะว่าเป็นบัญชี Twitter ประจำตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ เป็นชื่อว่า @POTUS นะครับ ในแง่การเมืองปรากฏว่า คืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่ประวัติศาสตร์อเมริกาต้องจารึกไว้หรือแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์เองถึงแกจะไม่ค่อยชอบก็เถอะแกก็ต้องรู้ครับว่านี่เป็นสิ่งที่แกสร้างขึ้นมาและการเมืองของอเมริกามอบให้ด้วยก็คือการลงคะแนนในรัฐสภาสหรัฐเฉพาะสภาล่างก็คือการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสส ของ สหรัฐอเมริกาซึ่งในคืนที่ผ่านมานะครับคนที่ทำหน้าที่ก็คือนางแนนซี่เปโลซีซึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือโฆษกสภาล่างเธอก็ใส่ชุดเดิมเลยความหมายคืออะไรทราบฮะชุดแต่งกายเดิมของเธอที่ตอนนั้นได้มีการประกาศถอดถอนประธานาธิบดีสหรัฐครั้งที่1นะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไปตามที่ได้สัญญาไว้ ก็ในเมื่อรองประธานาธิบดีสหรัฐไมค์เพนส์และคณะรัฐมนตรีไม่ตัดสินใจใช้มาตรา 25 ในการถอดโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐโดยให้เป็นหน้าที่ของกลไกรัฐสภาดีกว่า ทางนี้ก็เดินเกมต่อเลยครับก็เรียกประชุมประชุมเสร็จก็ลงมติก็คือมีคะแนนเสียงทั้งหมด232เสียงต่อ197เสียงให้ถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่ง ซึ่งใน232เนี่ยมี10เสียงจากริพับลิกันด้วยนอกเหนือจากเดโมแครตยกพรรคอยู่แล้วเนี่ยนะครับทีนี้การมีมติออกมานี่เป็นที่เรียบร้อย กระบวนการการต่อไปคืออะไรครับก็จะต้องส่งเรื่องไปที่การประชุมของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเรียกว่าสภาสูง แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ จากวันนี้ไปจนถึง20ไม่สามารถเรียกการประชุมหรือจัดการประชุมของวุฒิสมาชิกได้ทัน ตามกำหนดเวลา นี่คือสิ่งที่ทำไมเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์ถึงมั่นใจและสบายใจและอ่านเกมออกแล้วครับว่าเขาได้อยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่45จนถึง วันเข้าสาบานตนในตำแหน่งของโจไบเดนอย่างแน่นอนครับ เราตรวจสอบไปก็จะพบว่าการเรียกประชุมของสวอเมริกามีขึ้นไม่ทันจริงๆนะฮะเพราะ step ต่อไปพอมันผ่านสภาล่างเสร็จปั๊บก็จะสวก็จะมีการเรียกสืบสวนสอบสวนแล้วก็ลงคะแนนซึ่งถ้าเป็นไปตามจากทางสสก็จะนำไปสู่กระบวนการหรือขั้นตอนในการถอดถอนอย่างเป็นทางการแต่เนื่องจากเงื่อนเวลาไม่พอแล้วครับวันนี้ประเทศไทยของเรา14มกราคมเท่ากับ13ของอเมริกาแล้วคุณเหลือเวลา7วันและเจอเสาร์อาทิตย์อีกต่างหาก มันจะไปทันได้ไงล่ะครับนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์คนนี้คืออะไรครับ เป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีการปกครองโดยระบบประธานาธิบดี ซึ่งถูกยื่นญัตติถอดถอนออกจากตำแหน่งจากสภาล่างถึง2ครั้งในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐไม่เคยมีใคร ถูกถอดถอนถึง2ครั้งเลยในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมา นี่ <laughs> คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับโอ้และที่สำคัญต่อไปเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ยังถูกตั้งข้อกล่าวหา ในแง่ของคดีอาญาด้วยคืออาจเป็นอาชญากรรมด้วยนะฮะซึ่งก็ไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนเนี่ยได้ถูกตั้งข้อกล่าวหารุนแรงขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับเรื่องราวที่ตื่นเต้นของการเมืองอเมริกาเพราะฉะนั้นถึงได้บอกนะครับว่าให้จับตาตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ 20 มกราคม แต่ละเปลาะของการเมืองอเมริกามันจะผ่อนแล้วผมพอจะเห็นอะไรก็นำมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้แล้วเราจะได้เห็นว่าวันที่ 20 นั้นน่าจับตามองแค่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือสิ่งที่แม้แต่ทรัมป์เองก็ต้องออกจดหมายด่วนนี้มาบอกนะฮะไม่งั้นแล้วอันตรายจริงๆกับการใช้ การเกิดขึ้นของสถานการณ์ต่างๆที่ดูแล้วเหนื่อยนะครับ